สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ต้มยัำกุ้งTV ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาไปดูข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการเปิดเงื่อนไขโครงการคนละครึ่งรัฐแจกเงิน 3,000 บาทนะครับ ให้กับผู้เข้าเกณฑ์จำนวน สิบห้า ล้านคน โดยการผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ใช้จ่ายในร้านค้าแผงลอยเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นตามไปดูกันเลยนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะครับ หรือสบส และได้เห็นชอบเรื่องสำคัญหลายๆเรื่อง ทั้งหมดจะเร่งให้เข้าที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาและสรุปรายละเอียดอีกครั้ง โดยเป็นเรื่องกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ มาตรการส่งเสริมการจ้างงานสำหรับผู้จบการศึกษาใหม่ด้วยนะครับตั้งแต่ระดับปริญญาตรี ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส และประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช นะครับ จำนวน สองแสนหกหมื่น อัตรา และเห็นชอบในหลักการมาตรการการกระตุ้นการใช้จ่าย เพื่อช่วยลดค่าครองชีพของประชาชน ส่งเสริมการบริโภค และช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยทั่วไปนะครับ โดยทางรัฐบาลจะช่วยค่าใช้จ่ายให้ประชาชน สิบห้า ล้านคน และกลุ่มร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการโดยมุ่งเน้นไปที่ร้านค้ารายย่อย หาบเร่ แผงลอย แปดหมื่น แห่งเลยนะครับ ผ่านกลไกกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของรัฐบาล นายดนุชา พิชยนันท์ รองเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสศช นะครับ กล่าวว่า สบส เห็นชอบโครงการที่ชื่อว่าคนละครึ่ง ซึ่งมีลักษณะคล้ายชิมช็อปใช้นะครับ โดยจะใช้เงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท จากพรก.กู้เงินซึ่งหลักเกณฑ์ของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ จะต้องมีสัญชาติไทย ข้อที่สอง จะต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ โดยจำกัดไว้ที่ สิบห้า ล้านคน การสมัครเข้าร่วมโครงการแบบใครมาก่อนได้ก่อน รัฐบาลจะให้เงินคนละไม่เกิน 3,000 บาท ให้ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ของธนาคารกรุงไทยเท่านั้น ต่อมานะครับ ร้านค้าที่จะได้เข้าร่วมโครงการ ข้อหนึ่งเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับ ข้อที่สอง เป็นร้านค้าหาบเร่ ข้อที่สาม เป็นแผงลอยที่เป็นร้านค้ารายย่อยนะครับ เงื่อนไขในการใช้จ่าย ข้อแรกใช้ได้ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท โดยรัฐจะจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง ข้อที่สอง ครอบคลุมอาหาร เครื่องดื่ม และสินค้า ยกเว้นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และบุหรี่นะครับ ข้อที่สาม มีระยะเวลาการดำเนินการ สาม เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม พศ สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ และมีการคาดการณ์ว่าจะมีเงินลงสู่ระบบเศรษฐกิจ เก้าหมื่น ล้านบาท และกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ซึ่งกระทรวงการคลังจะไปจัดทำรายละเอียดเสนอ สบส ในครั้งหน้านะครับ เพื่อให้เริ่มโครงการได้ภายในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ช่องต้มยั่มกุ้งทีวีก็ต้องขอขอบคุณที่มาของข่าวจากไทยรัฐออนไลน์อีกด้วยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวต่อๆไปของทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ